สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่าอย่าปล่อยให้องค์กรพังนะครับ สิบ วัฒนธรรมทำลายบริษัท ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันกำลังเกิดขึ้นแล้วนะฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่อง สิบ สัญญาณ ที่องค์กรกำลังจะพังจากข้างในนะฮะ หรือเราเรียกว่า toxic culture นะครับ เราอยู่องค์กรที่มีคนเก่งมาก แต่ทำไมบางที มันไม่ไปข้างหน้า ทรัพยากรก็พร้อม แผนงานก็ดี แต่ทุกอย่างกลับติดแงกอยู่ตรงกลางเนี่ย เหมือนมันมีอะไรมาขวางไว้ ซึ่งตรงนี้แหละมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาจากโครงสร้างองค์กร มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่มาจากกลยุทธ์ แต่สิ่งนั้น มันคือปัญหาที่มาจากวัฒนธรรมการทำงานขององค์กรนั่นเองนะครับ หลายครั้งนะครับ สิ่งที่บริษัท ถูกทำลายเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากคู่แข่งนะ แต่มันอาจจะเกิดจากพฤติกรรมเล็กๆ ที่มันสะสมอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน การเมืองในองค์กร หัวหน้าที่ไม่ได้ ไม่ ไม่รับฟังความคิดเห็นของ ผู้ลูกน้องหรือใครๆก็ตามนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราไปดูองค์กรระดับโลกนะฮะ ที่ไปต่อกันไม่ได้ หรือปิดกิจการอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งใช่ภาพที่มันออกมาคือ เอ่อ ไม่สามารถจะแข่งขันได้ในโลกธุรกิจ แต่การที่ทำให้บริษัทเหล่านั้นน่ะ เกิดการแข่งขันไม่ได้เนี่ย มันก็มาจากวัฒนธรรม ของคนในองค์กรนั่นแหละนะครับ ถ้ายึดมั่นถือมั่นคิดว่าเราเป็น product ที่ดีเนี่ย มันก็จะไม่เกิดการพัฒนา และวันหนึ่งคู่แข่ง ถ้าเขาเห็นเขาพัฒนาได้ดีกว่า เขาก็เอาตลาดเราไปนะฮะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูดีกว่านะครับ ว่าไอ้สิบวัฒนธรรมที่มันทำลายองค์กรเนี่ย มันมี เรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่ละเรื่องเนี่ย เอ่อ ผมก็มีแนวทางคร่าวๆนะครับ ที่เราสามารถเอาไปแก้ปัญหา ตรงนี้ได้นะครับ และแนวทางตรงนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นหัวหน้าถึงจะมาแก้นะครับ เราในขณะที่เป็นพนักงานทั่วๆไปเนี่ย ก็ สามารถ แอพพลาย ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทีละข้อนะฮะ ว่า วัฒนธรรม ที่เป็น Toxic Culture มันมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง lack of communication เราเรียกว่าขาดการสื่อสารที่ชัดเจนนะฮะ มีการกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำให้องค์กรพังได้อย่างรวดเร็วเท่ากับความเข้าใจผิดที่ไม่มีใครพูดถึงนะฮะ ปัญหาก็คือทีมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเป้าหมายคืออะไรกันแน่ พนักงานก็อาจจะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ทำให้เกิดการเข้าใจผิด ทำงานกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ หรือปัญหาที่เกิดในกลุ่มของระดับผู้นำ ที่ ไม่หือไม่อือเงียบเอาไว้เพราะคิดว่าทุกคน รู้อยู่แล้วอย่างเงี้ย ทางแก้นะฮะสิ่งที่ควรทำนะคือว่าเราก็ควรจะต้องมีกระบวนการนะ weekly meeting ที่มันโปร่งใสติดตามงานกันนะฮะแล้วก็ต้องเปิดช่องทางด้วย เพื่อจะรับ feedback จากคนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เป็นแบบว่า เอ่อซึ่งซึ่งหน้า feedback ซึ่งซึ่งหน้า หรือช่องทางที่ feedback แบบไม่ระบุตัวตนก็ดีนะครับ นอกจากนี้ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างนะ ในการพูดตรงไปตรงมา แต่ด้วยความเคารพนั่นเอง เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าการสื่อสารคือออกซิเจนขององค์กร ขาดมันเมื่อไหร่ ทุกอย่าง เริ่ม แย่ลงนะครับ แล้วก็ปิดลงในไม่ช้านี้ มาต่อนะครับกับ Toxic Culture อันที่สองนะครับ เรื่องของ Micro Management ถ้าทำงานแล้วเนี่ยต้องมาเจอกับหัวหน้า ที่จ้องจับผิด ทุกอย่างตลอดเวลาอย่างเงี้ย ทีมก็อาจจะหมดไฟแล้วก็ไม่อยากคิดอะไรใหม่ๆนะครับ มีการ แชร์มานะครับจากทาง Harvard Business Review เนี่ยเขาบอกว่าพนักงานเนี่ยที่ถูก Micro Management น่ะก็จะมีแนวโน้มที่จะลาออกสูงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในปีแรกนะครับ คราวนี้จะแก้ปัญหานี้สิ่งที่ต้องทำนะครับ คืออะไรบ้าง ก็ให้โฟกัสที่ผลลัพธ์นะครับ ไม่ใช่ที่กระบวนการ ถามให้มากกว่าสั่ง เช่น ถามลูกน้องให้มากกว่าสั่งนะ ก็บอกว่าอ่ะลูกน้องคุณคิดยังไง คุณคิดว่าจะทำยังไง เออ ที่จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด อืม สิ่งที่ต้องทำอันถัดไปก็คือฝึก ความไว้วางใจ trust before control นะฮะ ถ้าเป็นอยู่ในหมวดนี้เนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็มีแนวโน้มที่จะทำให้งานมันออกมาดีขึ้นได้นะครับ ไปกันต่อนะฮะ กับ Toxic ตัวที่สาม Burnout Culture มันมีเยอะมากนะครับ วัฒนธรรมที่ยกย่องการทำงานหนักเป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีอย่างเงี้ย เป็นเรื่องที่มีเกียรติมีศรีอย่างเงี้ย จริงๆก็คือการเหนื่อยคือเก่งไม่พักคือโปรไอ้วลีแบบเนี้ยประโยคแบบเนี้ยมันทำให้คนทำงานแย่กันมาเยอะแล้ว สิ่งที่เราต้องแก้ไขและสิ่งที่เราต้องทำคือสร้างวัฒนธรรม ให้คนในองค์กรรู้สึกว่าการพักเนี่ยเวลาไม่ไหวจริงๆเนี่ยมันสามารถพักได้ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ หรือนอกจากนี้จะเป็นการตั้ง เค พี ไอ ก็ได้ ที่ต้องเน้นคุณภาพนะครับ มากกว่าชั่วโมงทำงาน หรือสุดท้ายผู้นำต้องเลิกโชว์ว่า ฉันทำงานยันตีสองคือต้องเป็นตัวเองให้เห็นอะกลับบ้านตรงเวลานะครับ ใช้ชีวิต ดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออมันจะได้ไปต่อได้นะครับ มันก็มีงานวิจัยนะครับ จากทาง Deloitte ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เอ่อเขาบอกว่า เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคน Gen Y แล้วก็ Gen Z เนี่ยจะรู้สึกหมดไฟเรื้อรังนะฮะ เพราะว่าปัญหา workload ที่ไม่สมดุลนั่นเองนะครับ มาเรามาต่อกันกับ Toxic Culture อันที่สี่นะครับ Negativity and Gossip นะฮะ ก็คือการนินทาและพลังลบนะฮะ เขาบอกว่าทุกครั้งเนี่ยที่พนักงานนินทา องค์กรนะ มันก็หมายความว่า พนักงานเหล่านั้นเนี่ยกำลัง ทำให้แบรนด์ขององค์กรนั้นนะแย่ลงไปทีละนิดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือสร้างพื้นที่ ระบายอย่างสร้างสรรค์ เช่นพวกฟีดบง feedback channel ต่างๆ แล้วก็ผู้นำ ต้องพูด ในที่เดียวกันแบบนั้นนะฮะ แล้วการรับ feedback ของคน หรือของพนักงานเนี่ยก็ต้องทำให้มันโปร่งใสด้วย นำไปสู่การแก้แก้ไขจริงนะฮะ ควรจะต้องมีค่านิยมนะ ไม่พูดถึงคนอื่นถ้าเขาไม่ได้อยู่ ในที่ประชุม คือบางที มันเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยอะ พูดถึงบุคคลที่สามในทางที่เสียหาย มันก็ทำให้คน ที่ถูกพูดถึงเนี่ย มันก็ไม่แฟร์เขานะ เพราะเขาไม่มีโอกาสได้ ได้มาชี้แจงนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าด้วย Toxic Culture ตัวที่ห้านะครับ Lack of growth opportunities ก็คือไม่มีอนาคต ให้คนเก่ง คนขยัน คนทุ่มเท อ่ะ คนเก่ง คนขยัน คนทุ่มเท เขาจะอยู่ทำไมอ่ะ ถ้ามันไม่มีที่ให้เขาเติบโตนะครับ หรือมันไม่มีช่องทางให้เขาเติบโต สิ่งที่ต้องทำอ่ะ มันต้องมีความชัดเจนในเรื่องของ career path นะครับ แล้วก็มีพวกโปรแกรมพี่ลงพี่เลี้ยงนะฮะ หรือโปรแกรมพวก job rotation project rotation อะไรพวกนี้บ้างนะครับ แล้ว ให้รางวัลหรือเน้นความสำคัญของการเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่แค่เอาแต่ผลลัพธ์อย่างเดียว เขาถึงบอกว่าองค์กรที่ไม่เติบโตเนี่ย ก็จะกลายเป็นที่พักชั่วคราวของคนเก่งนั่นเอง เราจึงได้เห็นนะ turnover ของคนเก่งๆเนี่ยสูงขึ้นในหลาย ๆ องค์กรนะเอ้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เวลาบริษัทเขาวัด employee turnover เนี่ย ทำไมต้องวัดภาพรวม turnover ทั้งหมด ซึ่งการที่มี turnover รวมสูง ๆ เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทแย่นะ เพราะว่า อาจจะเป็นบางตำแหน่งงานหรือพนักงานระดับล่างที่มีอัตรา turnover สูง ๆ เป็นสัดส่วนหลักขององค์กรก็ได้ เราน่าจะมีการวัด turnover ของคนเก่งบ้าง นะฮะที่เรามีอยู่ในองค์กร นะครับ ว่า อัตราการลาออกของคนเก่งของเรานั้นเป็นยังไง เมื่อเทียบกับคนอื่น ไปกันต่อนะครับกับ Toxic Culture ตัวที่หก Short Term Focus มองแต่ผลกำไรหรือผลลัพธ์ระยะสั้น องค์กรนะครับที่วิ่งเอาแต่ผลลัพธ์วิ่งตามตัวเลขทุกไตรมาสเนี่ยก็จะหลงทางในระยะยาว สิ่งที่ต้องทำคือมันต้องต้องคิดใหญ่กว่านั้นนะครับ ตั้ง vision ที่ยาวกว่าเป้าหมายรายเดือน แล้วก็แบ่งงบ การพัฒนา คน หรือว่าระบบหรือว่านวัตกรรมในองค์กรเนี่ยอย่างน้อยนะ ใส่เข้าไปบ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้รางวัลกับคนที่ คิดไปข้างหน้า คิดถึงอนาคต ด้วย ไม่ใช่แค่ให้รางวัลแต่คนที่ ปิดยอดได้ไวนะครับ เราหาเช้ากินค่ำไม่พอนะครับ ต้องหาเช้ากินค่ำควบคู่ไปกับการวางกลยุทธ์ทำงานระยะยาวนะครับ ไปกันต่อครับ Toxic Culture ตัวที่เจ็ดนะครับ Blame Culture นะครับ ก็คือวัฒนธรรมกล่าวโทษกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะไม่มีใครกล้าเสี่ยงเพราะถูกกลัว ถูกตำหนิกลัวถูกเหมือนทำผิดแล้วเดี๋ยวโดนอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ต้องทำก็คือมันควรจะต้องมี post mortem meeting นะครับ หลังโปรเจกต์ที่ล้มเหลวนะฮะ ก็คือเป็นเป็นกระบวนการที่รีวิวโปรเจกต์หลังจากที่มันจบไปแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ เหมือนทำพวก lesson learn นั่นแหละนะครับ โดยการรีวิวโปรเจกต์ที่มันจบไปแล้วไม่ว่าจะจบสวยหรือไม่สวยเนี่ย มันไม่ได้มาหาคนผิดนะครับ แต่มันมามองหาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ แล้วก็สิ่งที่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ในครั้งหน้านั่นเองนะฮะ จะเกิดวัฒนธรรมที่ดีแบบนี้ได้เนี่ย ผู้นำองค์กรต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นก่อนนะครับ เพราะองค์กรที่ไม่ยอมให้คนผิดพลาดเนี่ย คือองค์กรที่ไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ใครเติบโตนั่นเอง ไปกันต่อนะครับกับ Toxic Culture ตัวที่แปด Lack of recognition ก็คือทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า ทำงานหนักทำงานดีแค่ไหน ก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า คือมันไม่มีอะไรน่าท้อไปกว่าความพยายามเต็มที่แล้วอะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีคนเห็น นั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ เออมันเวลาลูกน้องทำงานหรือว่าใครทำงานดีเนี่ย ต้องชมในที่สาธารณะเลยนะฮะ แล้วก็เวลาใครทำงานไม่ดีมีปัญหาให้ไปตำหนิเขาเป็นการส่วนตัวในพื้นที่ส่วนตัว ไม่มีใครชอบหรอกครับ ถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วไปตำหนิลูกน้องต่อหน้าทุกคนเนาะ แล้วก็ไม่มีใคร happy สุดๆเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราไปชมลูกน้องกันสองต่อสองเนี่ย มันต้องทำกลับกัน คนหมู่มากชมนะครับ แล้วเฉพาะเจาะจงอยู่กันสองคนก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการพัฒนาตัวเองนะครับ ก็องค์กรต้องควรสร้างระบบการให้รางวัลนะครับนะฮะ แล้วก็เน้นอย่าชมแค่เพียงผลงานให้ชมในเรื่องของความพยายามด้วยอ่ะเรามาต่อนะครับกับ Toxic Culture ตัวที่เก้า Favorite Favoritism นะ Favoritism ก็คือพวกเล่นพรรคเล่นพวกนั่นเองนะครับ พอมีการเล่นพรรคเล่นพวกในองค์กรเนี่ยนะ ความยุติธรรมนะครับ ความศรัทธามันก็หายไปนะฮะงั้นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ต้องจัดการใช้เกณฑ์ที่มันชัดเจนนะมันคือต้องกำหนดกฎเกณฑ์ที่มันชัดเจนไปเลยในการเลื่อนตำแหน่ง และให้คนทุกคนในองค์กรรับทราบนะครับ แล้วก็ต้องกล้าเปิดเผยข้อมูลการประเมินให้มันตรวจสอบได้ด้วยนะฮะ แล้วต้องให้ feedback แบบตรงไปตรงมากับทุกคนที่สนใจนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าความยุติธรรมเนี่ยมันคือมันมันมีมูลค่า ถ้าเปรียบเทียบมันเป็นสกุลเงินเนี่ยมันต้องเป็นสกุลเงินที่มันเกิดจากความไว้ใจนั่นเอง อ่ะ Toxic Culture ตัวที่สิบนะครับ Ego Driven Decision การตัดสินใจด้วยการใช้อัตตานะครับ อันตราย สิ่งที่เราต้องทำคือให้ใช้ข้อมูลเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่เอาความรู้สึกเป็นตัววัด แล้วก็ต้องเกิดพื้นที่ให้คนเห็นแย้งนะ ได้ได้แย้งเต็มที่นะครับ อย่างปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถามตัวเองทุกครั้งก่อนตัดสินใจว่าสิ่งที่เราทำนี่เพื่อองค์กรหรือเพื่ออีโก้ของเราเองนะฮะ อีโก้อาจจะทำให้เป็นผู้นำที่เก่งนะครับ แต่ก็อาจจะอีกด้านหนึ่งทำให้ผู้นำคนนั้นน่ะกลายเป็นผู้นำที่โดดเดี่ยวได้เช่นกันนะครับ อ่ะ เรามาบทสรุปกันนะครับ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก การติดประกาศติดบอร์ด ในห้องประชุมนะฮะ แต่มันเกิดจากสิ่งที่เราทำซ้ำทุกๆวัน โดยเฉพาะสิ่งเล็กๆที่เรามองข้าม ถ้าเราอยากเปลี่ยนองค์กรนะครับ เริ่มจากถามตัวเองก่อนว่า เรากำลังสร้างหรือทำลายพลังของทีมหรือเปล่า เพราะองค์กรที่ดีเนี่ย <coughs> ไม่ได้เกิดจากคนเก่งที่สุดนะครับ แต่มันเกิดจากทีม หลายๆคนที่ไว้ใจกันมากที่สุด ในสิบวัฒนธรรมนี้ ข้อไหน ที่เราเห็นอยู่บ้างว่ามันมีอยู่จริงในที่ทำงานของเรา และ เราคิดว่าจะเริ่มพูดถึงและเปลี่ยนมันอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน